ลุงอีทว่าผมมาเล่นอะไรเนี่ย
เออ เราตลกเราต้อง
น้ำโคก โอ้ยน้ำโคกมีฝากไหม
เฮาไปบางแสนเฮาต้องไปเบิ่งหยัง
บึงทราย
เบิ่งทราย นี่คือคำตอบ เบิ่งงูเขียวนี่งูเขียวหาง
เข้ม
งูเขียวเข้ม
งูเขียวเข้ม งูเขียวหางเข้ม จ้ะแล้วห้องมีพี่น้องเยอะคน
7ครับ
7คนเฮาเป็นคนที่
คนหลังครัว
สวัสดีจ้าคุณผู้ชมทุกท่านพบกับยายโจ้เช่นเคยกับช่องคนหลังครัว วันนี้เราก็มีถ่ายคลิปสแตกแดกตับกันนะจ๊ะ วันนี้ดาราคนไหนมาคุณนัท
คุณเฮลิเคน
เฮ้ยไม่ใช่เฮริคิม
เอ้ยเฮลิคัน เฮลิโค เฮลิเคน ถูกแล้ว เคน
น้องเฮอริเคนมาตอนนี้ ยายก็จะสัมภาษณ์เขาว่ามันเป็นยังไงแต่ว่ามันก็เป็นประเด็นเยอะอยู่เนาะหลายๆเรื่องหลายๆเล่ายายก็เลยอยากมาถามความรู้สึกของน้อง
ถามเรื่องมุกเรื่องอะไรไปไม่ไปถามเรื่องนั้นเราจะไม่ไปยุ่งกับเรื่องนั้น
ถามเรื่องมุกแล้วก็ ไม่ยุ่งไม่ยุ่งไม่ยุ่งไม่ถามเรื่องมุกกันแหละมุกตอนที่อยู่ชิงลงชิงร้อยว่า
ว่าน้องฝังไปกี่เม็ดอะไรประมาณนั้นว่าน้องฝังไว้กี่เม็ดอะไรประมาณ
ฮะ ไม่มันไม่ใช่คนละมุก
อ๋อ <laughs> อะไร
ยังเด็กอยู่ ถามน้องว่าตอนที่เล่นมุกนี่ไม่รู้จริงๆหรือแกล้งกินหรือว่ายังไงเดี๋ยวยายพาไปถามน้องเฮอริเคน
ไปเรียกเรตติ้งในร้านกันไหม
นะ เอาไปในร้านมัน ขวดแอลกอฮอล์
คนเยอะ อ๋อ
จ้ะ
ไปเดี๋ยวรอนะ เดี๋ยวรอ
เดี๋ยวเราจะไปถามน้องเขากันนู่นแหละ location ของเราเช่นเคย location ริมน้ำไปเราจะไปถามน้องเขาไปพี่น้องไป อ่ะตอนนี้ คุณอีทกำลังไลฟ์สดกับน้องเฮอริเคนอยู่เราก็จะไปนี่แหละ เบื้องหลังการทำงาน อุ้ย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  นี่อีจะเข้าให้เป็นไทยแล้วเขาก็สิเจาะช่องเขาต่อเลยเนาะ เขาสิมาถ่ายเกี่ยวกับมุกตลกของเขา ว่าเขาสิรับมุกยายได้บ่ไปเบิ่งกันพี่น้องสิโหดมันห้าจังใดไปเบิ่งเด้อ เมื่อกี้ในคลิปคุณอีทบอกให้ยายเดินงานเหรอ
ใช่ใช่
ใช่ไหม
ยายต้องมาเดินงานให้แกหน่อย
อ๋อมาเดินงานให้ สวัสดีจ้าลูก นี่ยายเดินงานให้จ้ะ
ขอบคุณครับ
มีน้ำส้มกับน้ำโค้กเอาเลยจ้ะ
เอาน้ำส้วม
นะ
เอาน้ำส้วม
น้ำส้มมันมีแต่น้ำส้มกับน้ำโค้ก
เอาน้ำส้วม
น้ำส้ม เดี๋ยวยายเข้าห้องน้ำแป๊บนึง
เอ้ยแป๊บนึงผมพูดเล่น
นะ
นี่ไงน้ำส้วม
อ๋อน้ำส้มมันนี่น้ำอะไร
น้ำโค้ก โอ้ยน้ำโค้กมีสากไหม
อันนี้
เมื่อกี้ว่าผมมาเล่นอะไรเนี่ย
เรา ตลกเราต้องทำได้ทุกอย่าง
ครับ
จริงๆทุกคน
ฝากไปด้วยนะครับไปอุดหนุน
จริงๆน้องเฮอริเคนเนี่ยเขาก็เป็นคนตลกนะเป็นคนแบบมีแววตลกที่ดีแล้วก็หัวไวสามารถเล่นมุกฉีกได้
น้องเฮอริเคนกับพี่สาวหนาฮักเพิ่นหยอกกันหนาฮัก กี้นี่เพิ่นป้ อนพี่สาวเพิ่น เพิ่นอยากกินหยังลูก
อย่างเราถาม ปลาอะไรอยู่ในทะเลเนี่ย
น้ำดี
น้ำดี
เขาก็จะตอบแบบ ไม่นึกถึงปลาวงปลาวาฬหรือว่าปลาฉลามเขา
ใช่ใช่ที่เขาเอาไว้ ทำแจ่วหรือกับลาบเลือดลาบ
จะตอบปลาช่อนอย่างเงี้ย หรือปลาหมอเฮ้ยปลาหมออะไรอยู่ในปลาหมอทะเลเขาก็จะมีมุกของเขาถือว่าเป็นเด็กที่อัจฉริยะคนหนึ่ง
แต่เนี้ย ไม่ที่เขาทำนี้เพราะว่า อันนี้ความขมมันจะเคลือบในปาก
เดี๋ยว ให้คุณอีสัมภาษณ์แล้ว
เห็นบอก
ผมไม่ได้เปลี่ยน
ก่อนเดี๋ยวยายจะสัมภาษณ์ต่อเนาะลูกหลานจ้ะไปเบิ่งกันเด้อ
เวลากินมันจะขม
สวัสดีคร
ครัับบ๊ายบาย
บ
ตบมือยังอ่ะ
แล้วเราบอกลูกหละ
ครับ
แล้วนะครับ
ไอ้ใจขอจะหาหน่อยที่นะ
มา
หนูลงไปดิล่ะเดี๋ยวเจ้าบ่เอาบ่เอา
ฮะ บ่เอาว่ะ
บ่เอา
แหงเอ้ย
เอาไปรถไป
เอา
เว้ยมันของคนหลังครัวได้นี่ สวัสดีจ้าลูกหลา
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับเป็นไง คือบ่ไปนอนบ่
ฮะ
บ่ไปนอนบ่
บ่ท่านง่วง
บ่ทันง่วง
จ้ะ เป็นคนที่เล่นตลก ยังมุกงูเขียวนี่
ครับ
จำได้บ่ค่อยจำได้บ่อยู่ชิงร้อย
จำได้อยู่ครับ
งูเขียวนี่งูเขียวหาง
เข้ม
งูเขียวเข้ม
งูเขียวเข้ม งูเขียวหางเข้ม
หางใหม่
เขามีแต่งูเขียวหางใหม่อันนี้งูเขียวหางเข้ม
งูเขียวเข้ม
งูเขียวเข้ม
ความรู้สึกตอนนั้นทำไมถึงตอบอันนี้ออกไป
ความรู้สึกคือตอบมันบ่ทันหรือว่าเขานัดมาจังซี่
บ่ได้นัดครับตอบมั่วๆนั่นแหละ
ตอบมั่วๆ
ครับ ตอบไปเรื่อยๆไหมครับ
ตอบไปเรื่อยๆแล้วมีมุกหยังที่เฮาคิดเองขึ้นมาแล้วมันห้าคน
ครับ ก็มุกเขียวเข้มนั่นแหละครับ
เขียวเข้มอันเดียว
ครับ
คือจังสมมุติว่าเฮาไปบางแสนเฮาต้องไปเบิ่งหยัง
เบิ่งทราย
เบิ่งทราย นี่คือคำตอบ เบิ่งทรายแล้วก็ลงเรือนี่เฮาต้องไปตกหยัง
ตกเบ็ด
ตกเบ็ด ยังตกเบ็ดยังเบ็ดอยู่ทะเลนี่เฮาต้องนึกถึงหยังนึกถึงปลาอะไร
ปลาดุก
ปลา ไปทะเล ไปบางแสนไปเบิ่งทราย
ครับ
นั่งเรือไปตกเบ็ดตกเบ็ดเอาปลาดุก
ครับ
ได้ปลาดุกมาเฮาต้องมาเฮ็ด
อันจิ้ม
จิ้ม
แจ่วแม่
จิ้มแจ่วปลาดุกจิ้มแจ่ว ปลาดุกนี่มีหนวดบ่
บ่มีครับ
เพราะว่า
มันตัดเอง มันตัดหนวดออก
เอามุกถามน้อง
แนะนำพี่สาวหน่อยดิแนะนำพี่สาว
นั่นมีพี่สาวบ่
ครับ
พี่สาวซื้อ
ให้เล่นครับ
มีจักคน
เจ็ด อิหยังพี่เอื้อยสาวบ่
แล้วห้องมีพี่น้องเยอะคน
เจ็ดครับ
7 คนเฮาเป็นคนที่
หก
7มีพี่มีน้อง7 คนเฮาเป็นคนที่6ร่วมกันเป็น8
ครับ เจ็ด
7ตัวเป็นคนที่6
ครับคนที่หก แล้วก็มีน้องอีกคนหนึ่งคนที่เจ็ด
อ๋อร่วมกันใน7 คนพี่สาวจักคน
พี่เอื้อยสาวบ่
แม่น
สาม
พี่สาว3
ครับ
ผู้ชายได้ไหม
ก็สี่
ผู้ชาย4
ครับผมกับน้องสองคน
เป็น8
เจ็ด
เป็นสิ่ง
พี่สาว 3พี่ชาย4
ครับ
ผมกับน้องอีก
สอง
2 ร่วมกันเป็น9
ครับ เจ็ด
เอาไหมพี่สาวนี่3 คน
สองคน
2 เอา2แล้วบัดนี้พี่สาว2 คน
ครับ
ตัวกับน้องร่วมกันเป็น4
บ่เออตัวกับน้อง
ร่วมกันเป็น4แล้วนะ
ครับก็อ้ายอีกสี่
ไอ้อีก4มัน7ได้ยังไงวะ
ก็เจ็ดตั่วเนาะ
7กับ7
เอ้าเป็นหยังล่ะบัดนี้
เป็นคนที่แบบบักลายเป็นคนตลกบ่
บ่ครับ
บ่ตลก
ครับ
มักเบิ่งตลกบ่
เป็นคนทุกอย่างครับ
เป็น บ่เป็นคนตลกเป็นคนทุกอย่าง เป็นคนทุกอย่างพี่น้อง เฮาอยู่ในชิงร้อยนี่เฮามักไผ
มัก ถามจั่งใดครับ
แก๊งสามช่านี่เฮามัก
สนิทบ่
สนิท
สนิทก็ สนิทก็ อ้ายโหน่งครับ
ไอ้โหน่ง
ถ้าอั่นรักก็ อ้ายเท่ง
ไอ้เท่ง
ครับถ้านับถือก็อ้ายหม่ำ
อ๋อก็ครบทุกคนแหละเนาะก็คือเอ้าแค่ว่าสนิทพี่โหน่งแล้วคือมักเฮ็ดให้เฮาร้องไห้
ก็สนิทกันก็เล่นกันนั่นล่ะ
เลาแกล้งบ่
แม่นก็เล่นเล่นเล่นกันน่ะ
อ๋อแต่ว่าเฮาไห้อีหลี หรือไห้อยู่ในเรื่อง
ให้อยู่ในเรื่อง
อ๋อแต่อีหลีบ่ไห้
บ่ได้ให้
คือน้ำตาไหลบ่
น้ำตาเทียม
อ๋อดีใจดีใจ อันนี้คือเอื้อยเนาะ
ครับ
เอื้อยเรียนอยู่บ่
เออเรียนอยู่ครับบ่ให้ผมบ่ให้เพิ่นเว้าเลยบ่เนาะ
เอาก็ถามนี่กำลังสิถามเนี่ย
ก็คือบ่ให้เพิ่นเว้าล่ะ
เว้าอยู่นี่
ไสล่ะ
เอื้อยมีแฟนบ่
ยังเพิ่นเรียนอยู่
อ๋อเรียนอยู่มีแฟนบ่ได้
ครับ
คันเรียนไปนำแบบมีแฟนไปนำได้บ่
บ่ได้
เพราะว่า
เราต้องแยกประสาท
ฮะ
ต้องแยกประสาทคุยแหม
ต้องแยกประสาทคุย
อืม
แต่สมมติว่ายายเอ็นดู แบบ เอ็นดูหลานจังซี่
ครับ
ยายจีบได้บ่
อ้าวยายก็ต้องอยู่ส่วนของยายตั่วเนาะ
เอายายก็ต้องถามเขาแหมบ่ได้ถามเจ้านี่ยายจีบได้บ่
เออบ่ได้
ยายถามเขา
แล้วก็บอกตอบแทนเขาเนาะ
สิไปตอบแทนหยังฮะสมมุติ ยายชื่อหยังก่อน
บ่รู้ยายลืมแล้วเนาะ
ถามเขานี่แหม
อ้าวก็
หลานชื่อหยัง
ครับพี่สวัสดีครับ
นี่เล่นมันมีทั้งหมด7 คนมีชื่ออะไรบ้าง
ตอนนี้มีคนยัง
อ้าวถามเขา <laughs>
ถามมึงแล้วเนี่ย มีแต่คน 7คนมีชื่ออย่างเนี่ยหนึ่ง
สอง
หมายถึงว่าคนที่หนึ่งก็ชื่อหยัง หนึ่ง
<laughs> สอง 1 2
เอาทำไมเนี่ย คนที่ ซื้อไอ้ซื้อไอ้นี่แล้วคนน่ะซื้อหยังหนึ่ง
สองนั่นล่ะ
สาม
สี่
ห้า
หก
เจ็ด
แปด
ครบทุกคนเลย ไว้เอาซื้อที่ละ
ซื้อบ่
เอาซื้อคนที่
ซื้อ เฮอไปถมแล้ว
นะ
ฮาวาย
ฮาวาย
เฮอ
เออ
ฮาด
ฮาด
นิว
นิว
แฮม
แฮม
ไฮ
ไฮ
ครับ
และ เฮอยู่ใส่บัดนี้
เฮครับ เฮ
อันนี้เฮเลน
ครับเฮเลน
อ๋อ ทั้งหมด7คน
7 คนครับ
แล้วจำชื่อจริงทุกคนได้ไหม
จำประมาณบ่หลาย
อย่างชื่อเราเด็กชายอะไร
เด็กชายกรขจินกลิ่นขจร
กรขจินกินกระจร
น้องก็ฮาวลินกลิ่นขจร
ฮาวลินกินกระจร
เอื้อยก็ วิชากลิ่นขจร
บ่
อ้
ได้ชื่อลิชากินกระจร
ายชายก็อนนบกลิ่นขจร อ้ายอ้วนก็สุภกิจกลิ่นขจร
ว่าแม่นกินกระจรแต่ตอนนี้ยายว่า
ฮะ
กินตุตุยังไง
<laughs> บ่แม่น
ฮะ
คนละกิน
อ๋อคนละกิน
ส่วนอันอ้ายกับเอื้อยอีกสองคนเพิ่นอันไปเฮ็ดงานผมบ่ได้เห็นเพิ่นตั้งแต่น้อยๆแล้วครับ
บ่ได้ถามว่าเฮ็ดงานถามว่าเราซื้อหยัง
ก็จำบ่ได้เนาะก็บ่ได้อยู่กับเพิ่น
คือยายก็เรียนอยู่เนาะเรียนอยู่ไส
ครับ รามคำแหง
มีคนมาจีบหลายบ่
บ่หลายปานใดดอก
แม่ถามเขาไหม มีคนมาจีบหลายบ่ล่ะ บ่มีเลยบ่ถ้าสมมุติว่ามีผู้เฒ่ามาจีบมักเราบ่
เออผู้เฒ่าอันนั้นน่ะ
ถ้ามีคนหนุ่มเนี่ยบัด
เพิ่นเรียนอยู่เขาบอกอยู่น่ะเรียนอยู่
เขาเห็นคนเรียนเขาก็มีแฟนด้วยล่ะ
โอ๊ยน้อยอันนี้ต้องเรียนให้จบก่อนยังมีบ่ต้องอันนั้นแม่
อีกจักปีจบลูกละ อัน2 ปียายไปคุยนำเลย แต่2 ปีเขาเรียนจบยายไปคุยนำเลย
ยายเฒ่าแล้วยายคงสิไปแล้วเนาะ
เอาถ้าหลานยาย
หลานหลานเจ้าเป็นผู้หญิงบ่แม่นบ่
นั้นเจ้าเป็นผู้ชาย
ผู้หญิง
ผู้ชาย
ข้อยก็ยังเห็นอยู่
อ๋อ แต่ผู้ว่าบ่ให้จีบ
อืม แม่น
ถ้ามือกล้องจีบได้บ่
บ่ได้
เอาแล้วเฮ็ดจั่งใดเขาสิได้มีแฟน
ก็ เดี๋ยวบอกว่าให้มีแฟนตอนใด อืม
แซ่บบ่อาหารอยู่ร้าน
ของไผล่ะ หือ
ของร้านคุณอิฐ
โอ้
แซ่บ
ยายเคยกินเองอยู่บ่
หือ
เคยกินอยู่บ่
ยายบ่กิน
เป็นหยัง
ยายกินบ่ได้
เป็นหยัง แล้วเจ้าก็ถูกไล่ออก <chuckles> เอ้ย เจ้าถูกไล่ออก
ยายเคยถูกไล่ออกแล้วรอบนึง
ไปไส
ถูกไล่ออกจากนี่น่ะ
ไปไสล่ะ
แต่ยายออกบ่ได้
เป็นหยัง
ยายตื่นบ่ทัน
ว้า ไปเถอะ <chuckles> ยายตื่นมาทันจั่งใดล่ะ
แล้วไล่ออกเที่ยง
อ๋อ ไล่เที่ยง แต่ว่าเจ้าตื่นบ่ายโมง
ยาย ตื่นบ่าย 3ก็เลยบ่ได้ออก
บ่าย 3 อ๋อ มีจั่งซี้นำ
มีจังซี่นำ
โอ๊ย แล้วตื่นจักโมงก็ออกคือจั่งกันนั่นล่ะ
อ๋อ
ครับ
อัน
กัน เอ้าใคร
น้องเขาสิกลับบ้านแล้วเด้
เมื่อมันกลับก็กลับที่เอื้อยขี่รถมาคนละคันนี่แหละ
คันเดียวกัน
บ่
คันเดียวกัน
เดี๋ยวยายไปส่ง
อุ๊ย
บ่ไม่หมายถึงว่ายายเขาสิกลับแล้วรบกวนเวลายายเขา พอละมั้ง
โอ๊ย ยายก็เมือติล่ะ
ยายจะต้องไปเฮ็ดงานนะ ขอโทษหลายๆเด้อล่ะเด้อ
ครับ
ยายต้องไปเฮ็ดงาน
ครับ ๆ ได้ ๆ
ช่องยายเด่น
ฮะ
ช่องยายเด่น
ส่องยายก็ เป็นหยังส่องยาย
บ่ไอ้เฮาคนละช่องบ่เกี่ยวกัน
วงกลม
เขาบ่ได้ว่าหยังนี้ล่ะ
เจ้าก็ไปพุ่นน่ะบ่ต้องมาเข้าเฟรมแหม เสีย
อุ้ยบ่ได้เร็วเร็วเร็วเดี๋ยว สิต้องไปเฮ็ดงานเฮ็ดหยังอีก
ครับ
อาจารย์ไปฟังกล้องได้ไหม
ไปกลับบ้านกับพ่อรอแล้ว
มันบ่ทันได้ เนื้อหาสาระกำลังถามน้อง
โอ้
<chuckles>
อ่ะปิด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 คลิป
อ่ะก็ขอบคุณมากเด้อพี่น้องก็ถ้าอยากเบิ่งน้องเต็มๆนี่ไปเบิ่งอยู่ช่อง
ครับ Hurricane Family Channel ครับ
แม่น
ช่องยายบ่ต้องเบิ่งดอก
เบิ่งตัวเนาะก็เบิ่งนำกันเบิ่งคู่กันนั่นล่ะเบิ่งช่องน้องอันนี้เฮ็ดช่องนำกันบ่
ครับ ครับ
อ๋อผู้ใดเป็นผู้ถ่ายลูก
พ่อครับ
พ่อถ่ายแล้วไผตัดต่อ
ถ่ายดูบ่
พ่อครับ
ถ่ายดูบ่
อิหยัง
ถ่ายบ่อยบ่
ก็อิหยังก็ถามขี้ <laughs>
เอายังรถ ถ่ายดูบ่เมื่อกี้บอกกันเรื่องถ่ายคลิปบ่
ครับ
ถ่ายดูบ่
ก็ถ่ายดู๋อยู่ครับ
มือละจักเทื่อ
10 เทื่อ
ต้องเสียบ่
บ่
อ่ะฝากไว้นำเด้อพี่น้องอย่าไปเบิ่งเต็มๆเอ้ยลืมนี่คือหมวกงามแท้
หมวกหยังครับ
นี่แม่ เฮอริเคนตัวนี้เฮอริเคนเฮอริเคนชาแนล
อ๋อหมวกช่องผมครับ
ทำขายบ่ครับ
อ๋อเฮ็ดขายบ่ล่ะ
เฮ็ดขายครับ
เฮ็ดขายขายดีบ่
บ่ค่อยครับ พูก็มาเฮ็ดใหม่
ขายดีบ่ได้ขายแม่นบ่ บ่ได้เฮ็ดก้อยเนาะ
ดี เฮ็ดแจ่วครับ
โอ้เฮ็ดแจ่ว
เอาต่อ
เฮ็ดแต่หมวกบ่
ครับเฮ็ดแต่หมวกครับเอ๊ยหมวกยังบ่เฮ็ดเฮ็ดหมวกนำเสื้อนำ
หืม
หมวกยังบ่เฮ็ดเฮ็ดหมวกนำน่ะคือจังได๋
เฮ้ยบ่แม่นเฮ็ดหมวกนำกับเสื้อนำ
อ๋อเฮ็ดหมวกนำกับเสื้อนำ
ครับ
เป็นผู้นำ
เป็นผู้นำเป็นเสื้อผู้นำ
ครับ
แล้วก็หมวกผู้นำ
ครับ
อ๋อ
ได้อิหยัง
ขายใบเท่าใดใบเท่าใดลูกล่ะ
อั่นถ้ายายสิซื้อก็1,200
ใบซ้ำนี่บ่
ส่ำนี้ครับ
โอ้ใบซ้ำนี่
มันมีหลายสีครับ มีลายพรางกับขาวดำ
ขายใบเท่าใดลูกล่ะ
ก็ใบเท่านี้ล่ะ
บ่ใบเท่าไหร่
เท่านี้ล่ะ
ใบจักบาท
อ๋อ จักบาทบ่ก็300กว่า
แล้วต้นมันล่ะ ใบ300กว่าต้นเท่าไหร่
เดี๋ยว <chuckles> อันนี้มาถามหยังนี่
ได้อยู่ได้อยู่เอา ฝากพี่น้องเด้อหากจะไปเบิ่งเต็มๆก็ไปเบิ่งน้องอยู่ช่องสะแตกแดกตับนำเด้อ
ครับ
สำหรับมื้อนี้ช่องคนหลังครัวก็ขอบคุณเด้ออีหลากับบักหลาทั้งสองคน
ครับ ครับ
นะครับจังไดก็ไว้นะครับว่าซั่นว่า <laughs> จังไดก็ไปเบิ่งแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องเพิ่นเด้ออุดหนุนหมวกกับเสื้อเพิ่นได้หรือว่าอันบอนสีบ่
ครับ บอนสีครับ
ปลูกเอง
ปลูกเองครับ
ปลูกเองเลี้ยงเอง
เลี้ยงเองครับ
มีสีใดนะ
มีสีใดเนี่ย
มีหลายสีครับ
มีสีเข่าบ่
สีข้าวบ่
เออ
สีข้าวต้องไปโรง
ไปลงสี
ครับ ไปโรงสี
มีสีฟันบ่
ฮะ
สีฟัน
สีฟันก็ร้านค้าเดะ
มีสีหน้านวลบ่
สีนานวล โอ๊ย อย่าพี่ถามหลายเนาะ <chuckles> อย่าพี่ได้ความรู้
อ่ะก็ฝากไปได้เด้อพี่น้องเด้อช่องคนหลังครัวขอบคุณหลายๆที่ติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ
ครับ
อันนี้นี่โลร้อยล้านเลยใช่ไหม
โลร้อยล้านโลร้อยล้านอันนี้ยืมลูกโลคุณอีเพิ่นมาไทยดอก
เพิ่นอนุญาตยังไม่รู้
จ้า อนุญาต
บ่ถามมาหยังเลย
บ่ถามเลย
ปกติต้องเซาเด้นาทีละหมื่น
โอ๊ย <chuckles> จักนาทีแล้วล่ะ
ฮะ
จำ
มันเบิดเป็นล้านแล้วบ่สู
โอ้โห
นั่งอยู่นี่ก็ทุกข์ตายท่านเลยเช้านาทีละหมื่นจ้าไปพี่น้องไปพบกัน ในคลิปหน้าเพิ่น
สวัสดีครับ
ครับ
ไปสวัสดีจ้า
สวัสดีครับบ๊ายบัาย
ขอบคุณคร บ
ยายชอบยายชอบ คนหลังครัว คนหลังครัว
คนหลังครัว
คนหลังครัว